สวัสดีครับ พบกับไมค์อีกแล้วนะครับ กับรอบประมูล Luxury CarEvent ที่จะถึงนี้นะครับ เราจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายครับ และวันนี้ครับผมอยู่กับ เอส ยู วี ไซส์เล็กจากค่าย Porsche นั่นเองครับ กับ Porsche Macan ครับ เจ้าคันนี้เนี่ยครับก็คือ Porsche Macan นะครับ เอส ยู วี ไซส์เล็กที่ถือได้ว่าแรงพอตัวด้วยขุมพลังเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า ที่มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เพียงแค่ หกจุดสี่ วินาทีเท่านั้นนะครับ ราคาป้ายแดงเนี่ย สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับภายนอกนะครับ เรียกได้ว่าย่อส่วนมาจากรุ่นพี่ Cayenne เลยครับ กับเส้นสายตัวรถนะครับ ไฟหน้าครับที่มองไปก็เหมือนรุ่นพี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็น แอล อี ดี พร้อมระบบ Porsche Dynamic Light System นะครับ เจ้าคันนี้นะครับเขาให้ล้อมาเนี่ยเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ถือได้ว่าจัดมาแบบเต็มๆซุ้มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นแบบ two-tone นะครับ ภายในเป็นสีดำตัดด้วยแดงนะครับสำหรับคนที่ชอบเป็นสี two-tone เนี่ยผมว่าน่าจะหลงรักเลยนะครับ เป็นผมเนี่ยผมก็ยังชอบเลย ออปชั่นภายในนะครับเขาก็ให้มาอย่างครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ มีทั้งแบบ Individual Sport และก็ Sport Plus นะครับ พร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ระบบสัมผัสนะครับ เกียร์แบบ พี ดี เค เจ็ด Speed นะครับ และระบบแอร์นะครับ จะเป็นแอร์แยกนะครับ ปรับอุณหภูมิได้แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นระบบโช้คครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับความแข็งของโช้คได้ด้วยนะครับ มี สอง ระดับนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นระบบปรับความสูงต่ำของรถนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบขับกันจริง ๆ เลยดีกว่าครับ ว่าความรู้สึก feeling ในการขับขี่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราขับกันอยู่ทางเรียบนะครับ ไม่ได้ขรุขระมากนะครับพอร์ชเนี่ยเป็นรถที่มันแบบขับสบายมาก มันนุ่มมากๆนะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราได้ทดลองขับกันในสถานที่ปิดนะครับ ก็สำหรับอัตราการเร่งนะครับด้วยรถที่มันเป็น เอส ยู วี นะครับ ผมรู้สึกได้ว่ามันไม่อืดเลยนะครับ การเหยียบเนี่ยมันตอบสนองต่อเท้ามากเลยนะครับ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ภายในสวยๆแบบนี้ ผมอยากจะบอกเลยครับว่าเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปแค่ สามหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับ จัดได้ว่าเป็นรถน้องๆ ป้ายแดงเลยก็ว่าได้ครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Porsche Macan ที่นำมาให้ชมในวันนี้ครับสำหรับคันนี้นะครับถ้าเป็นป้ายแดงมือหนึ่งเลยเนี่ยราคาต้องมีเฉียดห้าล้านบาทแน่นอนครับ แต่เจ้าคันนี้ครับเป็นสี Crayon Gray ด้วยนะครับ สีสั่งทำพิเศษครับ ซึ่งต้องสั่งทำเนี่ยใช้เงินประมาณ สองแสน กว่าครับ แต่สหการประมูลครับ เปิดประมูลคันนี้ที่ สามล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์วิ่งไปแค่ สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นครับ ถือได้ว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ และโดยราคาเปิดประมูลที่ถูกแบบนี้ครับ และที่พิเศษสุดๆนะครับ กับรถที่เข้าเงื่อนไขประมูลกับทางเรานะครับ เราก็จะนำรถคันนั้นเนี่ยไปเข้าศูนย์นะครับ เพื่อเช็คสภาพรถและเลขไมล์นะครับ เพื่อให้ผู้ที่ประมูลไปเนี่ยมั่นใจได้ว่ารถคันนี้เนี่ยไมล์แท้แน่นอนครับ และนอกจากรถ Porsche คันนี้นะครับ เราก็ยังมีรถ Luxury Car อีกหลายรุ่นเลยนะครับ ที่จะเข้าประมูลในงาน Luxury Car Event ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนนี้ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายครับ เริ่มประมูลเวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของสหการประมูลบนโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทาง Subscribe ให้กันด้วยนะครับ หรืออยากติชมแนะนำติดต่อเราได้ผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี แอท เอ ยู ซี ที ครับ